ต้องขอกล่าวอภัยผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ก่อนหน้านี้แจ้งว่าจะเป็นวันละสี่คลิป ขอลดเหลือวันละสองคลิปครับ เนื่องจากว่ามันหนักเกินไปครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค สีขาวครับผม คุณ ซี ดี ครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบกับคุณ thanyakorn ครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ สีขาวครับ เปิดด้วยโคน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวครับ ขยับโคนตัวที่สอง สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเม็ดครับ สีแดงเดินเรือ สีขาวเอามาขึ้นแล้วครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวเอาขุนหลบเลยนะครับ ฝั่งสีแดงดันโคน จากนั้นสีขาวครับ ทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงเดินเม็ด สีขาวทำเบี้ยคู่ขนาน สีแดงยกม้าขึ้น จากนั้นครับ เม็ดขึ้นมาแล้วครับ ฝั่งสีขาวทิ่มเบี้ย ขออภัยครับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวครับ ขึ้นม้ามา ฝั่งสีแดงเดินโคน จากนั้นครับ สีขาวถอยม้ากลับ สีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวขึ้นม้าโยงขวาเช่นกัน สีแดงครับ หุบเรือมา support ม้าครับ สีขาวทิ่มเบี้ยริม จากนั้นสีแดงครับ ปูปีกอินทรีครับ จากนั้นสีขาวขยับขุนเชื่อมเรือ สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยริมเป็นปูสีเบี้ย สีขาวก็ปูสีเบี้ยสู้ครับผม ตานี้โคนแดงขึ้น support สีขาวทิ่มเบี้ยลงมาครับ สีแดงใช้ตัวในครับกินออก สีขาวใช้ตัวนอกกินเข้า และสีแดงทิ่มขัดไว้ จากนั้นสีขาวจึงทิ่มเบี้ยอีกตัวครับ คราวนี้ฝั่งสีแดงครับใช้เม็ดกิน สีขาวนะครับ กินเม็ด จากนั้นสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไปอีก ตานี้สีขาวมีช่องเดินเม็ดครับ แต่สีแดงเลือกที่จะกินหงาย สีขาวจึงใช้โคนกินครับ จากนั้นสีแดงยังทิ่มเบี้ยบุกไปอย่างต่อเนื่อง สีขาวครับผมก็ทำการกินเข้าไป สีแดงกิน และสีขาวก็ทิ่มขัดไว้สไตล์เดียวกันเลยนะครับ ทำให้สีแดงครับขยับม้า สีขาวจึงขยับเรือครับ จากนั้นสีแดงขยับขุน โคนครับมารวมกลางกระดานคู่กับเพื่อน ฝั่งสีแดงครับเอาโคนออกริมกระดาน เอาละครับ สีขาวเอาโคนไล่ม้าครับ ม้าสีแดงถอยหลบ จากนั้นครับผม สีขาวเอาเม็ดลุยเข้ามาครับ ตานี้สีแดงเอาเรือหลบไว้ก่อน เม็ดขาวครับ ไล่ม้า ม้าแดงถอยครับ สีขาวกดดันเพิ่มด้วยม้าครับ ตานี้ สีแดงผูกม้าด้วยเรือ สีขาวถอยเม็ดไล่เรือครับ เรือขยับยังผูกม้าอยู่ สีขาวขยับเม็ดอีกครั้ง สีแดงเดินขุน สีขาวครับผม เดินเรือมาตานี้นะครับ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวนะครับ ซ้อนเรือ สีแดงกินเรือเลยครับ สีขาวก็กินโต้ตอบ สีแดงจึงต้องถอยโคนครับ ไล่เรือ เรือสีขาวถอยกลับ โคนสีแดงจึงกลับประจำที่ครับ และสีขาวเอาเรือมาฝากเม็ดไว้นะครับ จับม้าด้วย สีแดงตัดสินใจครับ เลือกเอาขุนหลบตากด สีขาวเอาม้าเข้ามาเพิ่ม สีแดงถอยโคนไล่เรือครับ เรือขยับ สีขาวขยับโค <coughs> สีแดงครับ ขยับโคนกลับไปที่เดิม สีขาวขยับโคนลงไป ม้าแดงครับ จึงขยับมาต่อม้า ม้าขาวแรกนะครับ สีแดงจึงใช้เรือกินม้าไป ม้าขาวอีกตัวหนึ่งนะครับ จึงเข้ามายืนแทนที่ สีแดงจึงเอาเรือหลบ สีขาวใช้เรือตีรุก ขุนแดงขยับเข้าบ้าน โคนขาวขยับขึ้นมา โคนแดงถอย เรือสีขาวครับ ขยับกด สีแดงหลบตากดอีกเหมือนเดิม ตานี้สีขาวเอาม้าลงมาเพิ่ม สีแดงขยับโคนครับ ให้เรือจับม้า สีขาวครับผมจึงเดินม้านะครับ มาจับสองที่โคน โคนสีแดงตัวข้างหน้าครับ เดินไปแลกโคน สีขาวครับ ใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวครับ ใช้โคนกินอีกทีหนึ่ง จากนั้นสีแดงเอาโคนหลบ และตานี้เองครับผม สีขาวจึงกินตีรุกจน